คิงคุยข่าวครับความคืบหน้าประเด็นการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะครับล่าสุดเมื่อตอนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาครับที่สภ.เมืองนนทบุรีคุณแม่ของคุณแตงโมแล้วก็พี่ชายของคุณแตงโมก็ มานั่งที่เก้าอี้ก่อนที่คุณปอและคุณโรเบิร์ตจะนำพวงมาลัยมากราบขอขมาคุณแม่แล้วก็ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการพูดฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกคุณแม่อีกคนหนึ่งจากนี้ไปจะขอทำหน้าที่เหมือนกับลูกอีกคน อย่างที่คุณแตงโมเคยทำให้กับคุณแม่ หลังจากนั้นก็ก้มกราบเท้าแล้วคุณแม่ก็สวมกอดนะฮะคุณปอเนี่ยคุณแม่ก็สวมกอดแล้วหลังจากนั้นก็เป็นคิวของคุณกระติกครับคุณกระติกก็เอาพวงมาลัยมากราบ คุณแม่ก็ถามหลายเรื่องนะฮะแต่ว่าคุณกระติกก็บอกว่าให้การกับตำรวจไปแล้ว วันหนึ่งเมื่อความจริงกระจ่างคุณแม่จะรู้ทั้งหมดเองวันนี้คือตอบอะไรคุณแม่ไม่ได้บอกตำรวจไปทั้งหมดแล้วคุณกระติกก็พูดประมาณนี้ แล้วเธอก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นที่พูดว่าคุณแม่ไม่ใช่นักประดาน้ำจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นเพราะการสื่อสารของเธอไม่เก่ง แล้วก็วันนั้นก็สติแตกจริงๆเลยกลายเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นประเด็นดราม่าต่างๆหลังจากที่คุณปอคุณโรเบิร์ตแล้วก็คุณกระติกได้มีการกราบขอขมามอบพวงมาลัย คุณแม่ก็บอกว่าให้อภัยคุณปอและคุณโรเบิร์ต แต่คุณกระติกคุณแม่ยังไม่ให้อภัยนะครับ หลังจากนั้นคุณแม่ก็ขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณคุณตำรวจเช่นเดียวกันกับพี่ชายคุณแตงโมที่ขอบคุณทุกคนที่ช่วยทำให้เรื่องนี้ มีความชัดเจนมากขึ้น ในขณะที่คุณปอก็จับไมค์แล้วก็แถลงชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่าเหตุการณ์ที่สั่งให้นักข่าวลบภาพรอยที่ปรากฏบนร่างกายคุณจ๊อบเพราะว่าจริงๆไม่อยากตอบคำถามอะไรเพิ่มอีกแล้วเพราะรู้สึกเหนื่อยมากบอกความจริงทั้งหมดไปแล้ว ก็รู้สึกผิดที่ให้ทำแบบนั้นแล้วก็ขอโทษอีกครั้งกับสิ่งที่ตัดสินใจทำลงไปอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่อัปเดตให้ทราบในคิงคุยข่าวครบจบรู้เรื่อง1 มีนาคมครับ